ขณะนี้สถานการณ์โควิดได้ระบาดไปทั่วทำให้พุทธบริษัทศรัทธาญาติโยมตลอดจนพระสงฆ์เกิดมีปัญหาในเรื่องทำกิจกรรมต่างๆการรับบิณฑบาตงานบุญบ้างงานเผยแผ่ต่างๆบ้างตลอดจนแม้แต่การสอบธรรมเลยทำให้ลำบากยิ่งขึ้น พระธรรมกายก็เลยเห็นว่าการสวดมนต์ไหว้พระจัดทำเป็นออนไลน์และให้พระนั้นได้ใช้โทรศัพท์จัดสวดมนต์เป็นออนไลน์ขึ้นอาตมาเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สำคัญคือทำให้การเผยแผ่ศาสนานั้นแม้แต่ติดสถานการณ์โควิดแต่เราก็ยังเผยแผ่ได้เป็นรูปแบบอีกอย่างหนึ่งที่ดีที่สุด เกิดความประทับใจว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยความสามัคคีของหมู่คณะก็ไม่เกิดขึ้นที่สำคัญคือเห็นญาติโยมมาร่วมญาติโยมปลาบปลื้มแต่งชุดขาวเกือบทุกคนและพระสงฆ์ที่มาร่วมก็เกิดความปิติด้วยทำให้มีการติดต่อกันมากขึ้นที่สำคัญคือทำให้ศาสนาของเรานั้นเผยแพร่และไม่นิ่งทำให้ศาสนาพุทธนั้นจะได้เกิดความรุ่งเรืองขึ้น
วัดและพระพุทธศาสนาในยุคสมัยใหม่ โลกมีการเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีก็เปลี่ยนไปในช่วงสถานการณ์โควิด การใช้ zoom ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา โลกเปลี่ยน พระต้องเปลี่ยน บุคคลในพระพุทธศาสนาก็ต้องเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยีนั้นๆ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็สามารถนำโปรแกรมตัวนี้ไปใช้ไปจัดไปบริหารจัดการจัดกิจกรรมของวัดบอกและเชิญชวนญาติโยมให้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ถ้าประสบความสำเร็จก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราไม่ได้หยุดนิ่งนั้นสามารถเสริมสร้างอนาคตของพระพุทธศาสนาต่อไปได้อีกนานเท่านาน
เนื่องในสถานการณ์โควิด -19 เราไม่แน่ว่ามันจะยุติเมื่อไหร่ เราเลยต้องมีการเข้าระบบ zoom ให้เข้ามาเพื่อศึกษาธรรมะ ถือว่า zoom มีประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนามากๆยิ่งยิ่งขึ้นไป
พระพุทธศาสนาของเราก็ได้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามกาลเวลา โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้มีโรคร้ายโรคโควิด แต่เราชาวพุทธเรามีจิตใจเชื่อมั่นในคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราทำได้ด้วยการจัด zoom เมื่อเราทำจัดกิจกรรมสวดมนต์ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย เราก็ลง zoom ไปทั่วประเทศ ในครั้งหนึ่งที่พระอานนท์เคยตรัสถามพระบรมศาสดาว่าหากพระบรมศาสดาปรินิพพานแล้วต่อไปใครจะเป็นครูบาอาจารย์สั่งสอนพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์ทรงตรัสว่าอานนท์พระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดีที่พระตถาคตเจ้าตรัสไว้แล้วนั้นจะเป็นครูอาจารย์ของท่านต่อไป เพราะฉะนั้นศาสนาจะเจริญหรือเสื่อมอยู่กับพุทธบริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา อาตมาจึงขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย มาช่วยกันจรรโลงค้ำคูณพระพุทธศาสนาของเรา ให้มีความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาถาวรสืบต่อไป ด้วยการน้อมจิตน้อมใจรวมพลังจิตเข้าซูมและสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา เพื่อให้เกิดเป็นกุศลบารมีแก่ตนเองและประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้หลุดพ้นจากวิกฤตชั่วร้ายไปได้ ต้องอาศัยหลักธรรมมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนา เพื่อค้ำคูณต่อไปให้เจริญก้าวหน้า ขอเจริญพรไปยังญาติโยมทั่วทุกท่านทุกคนที่อยู่ในซูมนี้จงมีจิตใจอันมั่นคงเข้มแข็งช่วยกันค้ำคูณพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบต่อไปขอเจริญพร